มุกเมน EP 4
เดี๋ยวมึงมาไม่ให้กูเปิดเลยเหรอ่ะ
นี่มา EP แรกใช่ไหมต้องอย่างนี้ฟุกกับวิวสร้างไว้ระดับประมาณนี้
อ๋อ ครับ
อย่าทำให้มันหย่อนลงไม่ได้ต้องบึ้ม
แล้ว ชุดกูกับมึงมาดูห่างกันมากเลยว่ะ
บึ้ม
เดี๋ยวกูเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวให้มันแบบเหมือนแบบวัยรุ่นมานั่งคุยกันหน่อย
ถ้าจะให้เหมือนนี่กล้องเห็นไหม
เดี๋ยวนะเผื่อกล้องไม่เห็น
4 โอเคใส่ทั้งวันวันนี้ขอบคุณมากครับใส่ทั้งวันโอเค
เป็นมิติใหม่ที่ให้คนดูไม่ได้แค่จ้องหน้าเราแต่จ้องไปในทิศทางอื่นด้วยที่นอกจากหน้าของเราต่อ
โอเคงั้นเข้าเรื่องดีกว่าพี่เบล
ครับผม
มุกเน้น EP 4 ขอประโยคเดือดๆส่งถึงโอเล่กุนาโซชาหลังแพ้เลสเตอร์ซิตี้ยับเยิน 4-2
ออกไปไปบริหารพ่องตายสัตว์ไป
โซชาเหรอ
ประยุทธ์
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าวันนี้ความ create ของแฟนๆขอบสนาม
คือมุกเมนเนี่ยตอนแรกเราจะไปแบบสายฮงสายฮานะแต่ว่าสัปดาห์ล่าสุดมันเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถปล่อยผ่านได้เฮ้ยเราสองคนเป็นเด็กผีด้วย
เด็กผีเหมือนกัน
ปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆกับประเด็นนี้โซชาสมควรหรือยังกับการต้องรับผิดชอบกับผลงานตัวเองวันนี้เราก็เลยรวบรวมเม้นต์นะครับผมที่เราได้ตั้งไว้ในขอบสนามตั้งไว้ว่าอะไร
ขอประโยคเดือดๆตรงๆถึงโอเล่กุนาโซชากับความพ่ายแพ้เลสเตอร์กันหน่อย
เริ่มที่เมนแรกไอ้คนแรกที่เขาเหมือนเขาโอ้โหมาเป็นเรียงความเลยยัดเข้
โอ้โหเรียกได้ว่าเรียงความเรียกได้ว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดูทรงและมองแบบคร่าวๆนะมีความยาวระดับบทหนัง
เรียงความ สมบทบาทอ่ะกล้องพร้อมแสงพร้อมนะนักแสดงพร้อมซีนเดินเอาเทป roll 3 4 action
คือผมไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเกิดมาชีวิตเนี้ยจะต้องดูบอลไปนั่งขำไปอ่ะตอนทีมรักตัวเองโดนยิงเนี่ยแบบบอลมันไม่มีทรงแล้วทรงสี่ทรงแปดอะไรเลยมันไม่มีเลยตีเสมอเขาได้ 2-2 นะเบลตีเสมอได้ 2-2 นะเบลไม่ถึงนะ10 วินะนี่ทำอะไรอ่ะนะฮะ
กูอัดคลิปไว้มึงเป็นคนบ้านะ
โอเค พวกมึงเล่นอะไรกันแล้วเกมหน้าเจอลิเวอร์พูลอ่ะไปเจอหงแดงน่ะขนาดไม่มีเฟรดยังเละขนาดเนี้ยแล้วกูเชื่อเลยว่านัดหน้าเละเละแน่นอนรับรองเลยวอนนะฮะขอนะฮะออกเถอะครับเพื่อทีมที่คุณรักไอ้ซัดไอ้ซัด
ไอ้สัสมีเสียงนักคอมด้วยนะเพิ่มเติมสำหรับผมเหรอนี่คือไม่ไหวแล้วนี่ถ้าสมมติว่าโซชายังไม่ลาออกเนี่ยนัดหน้าเข้ามาเป็นแบบว่าเป็นหนังสือแล้วนะผมเอาไปเลย5มันคือความอัดอั้นตันใจขั้นสุดแล้ว
กี่คะแนน
คนต่อมานี่เขาเอาภาพมาวางไว้เลยภาพบอกว่าไม่อยากให้เรียกว่าเราแพ้ครับมันอยู่ที่มุมมองไงคนคนนี้เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกภาษาอังกฤษเขาเรียก positive thinking เป็นคนแบบ negative โซชาแพ้แมนยูห่วยไม่จริงเขาบอกเลยว่าไม่อยากให้เรียกว่าเราแพ้นะให้เรียกว่าเลสเตอร์ชนะ
อันนี้คือพยายามคิดบวก
เนี่ยพวกมึงมันมุมลบไอ้พวก negative thinking
เปลี่ยนจากโซชาเป็นพระองค์ดำอ่ะผมเชื่อว่าเขาตีไก่ชนะอย่างน้อยแต่เนี้ยมันไม่เห็นอะไรเลยมันเป็นประโยคที่ผมเชื่อไม่ได้คิดบวกแค่ไหนก็ไม่ได้พี่เบลเชื่อหรอ
แม่ง คิดบวกนี้ถอดถุงเท้าเคลี้ยงไอ้สัตว์
ไม่ไหว
อ่ะคนต่อมาคุณกรณ์วิทย์นี่เรียกว่าไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่เป็นการส่งรูปเป็นไอดอลของเราอันนี้พี่ชายที่เคารพของเราภาพพี่ว่าบูไปแคปมาเขียนว่าหวานเจี๊ยบเสียงมาเลยอ่ะเสียงพี่มาเลยอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
เออ หวาน
อุ้ยเฮีย
ครับ
จันฉายคุณจันฉายคือคอมเมนต์ต่อไปเป็นผู้หญิงด้วยนะ
โอ้โหนี่เขาเขียนว่าสู้ๆค่ะครูมันหนักกว่านี้เยอะเฮ้ยครูมันนี่คืออะไร
ครูมันก็เหมือนในเรื่องพระนเรศวรน่ะมันก็จะมีทหารพม่าชื่อครูมันถูกไหมแล้วเขาเอาไก่มาไก่ชนมา2ตัวถูกต้องแล้วก็มาตีกัน
อ๋อ นี่คือมึงยังไม่ move on จากเรื่องไก่ชนอีกเหรอ
<laughs> ครูมันเนี่ยบาซ่า
อ๋อ
เออ
บาร์เซโลนาเอ้า
แย่พอกัน
ออกจบแค่นี้เลยเมื่อกี้มึงไปต่อได้จะยาวๆถึงตีไก่พอมาอีกทีนึงมึงหักแค่คูมันบาซ่าเลยสำหรับผมน่ะผมไม่ได้ให้คะแนนคูมันผมให้คะแนนนมนั้น
เหรอ ถือว่าจางๆ อุ้ยจันฉาย <laughs> ในนมมันจันฉาย
คะแนนนมมันเอาไป5ไม่เนี่ย5เนี่ย500ซีซีป่ะก็ไม่รู้
โอ้ยยา
ดูใหญ่เหลือเกินเอาไป5น้องมันผมรู้ว่าทุกคนกำลังมาให้กำลังใจแล้วนะนี่ไม่มีใครมาเหยียดหยามคุณเห็นเปล่า
อ้าว
ไม่มีเขาสมเพศสมเพศสมเพศแล้วไม่รู้จะล้ออะไรแล้วมึงล้อไหมล่ะ
โอเค ไม่มีใครเชียร์แล้วตอนนี้
ครับผม อ้าวคนต่อมาคุณธีรศักดิ์จิตพันแสง
อุ้ย อันนี้อิงกระแสหนังที่กำลังจะเข้าเฮียหนังเรื่องร่างทรงนะฮะที่จะเป็นหนังของคนไทยกับเกาหลีร่วมมือกันกำลังจะเข้าเขาบอกว่าร่างทรงพร้อมสั่นประสาทแฟนผีทุกโรงละครแล้ววันนี้พร้อมเป็นรูปแม็กไวกับฟิลโจนไอ
ยังไง ครับผม ที่เห็นเจ็บๆไม่ได้แบบไม่ฟิตมันคือร่างทรงฟิวจน
โอ้โห นัดเจอเลสเตอร์นี่เล่นเหมือนฟิลโจนเลยโดนฉกไปดื้อๆแล้วก็ยืนคุมแล้วก็โดนฉกไปยิงมันเป็นหลายนัดแล้วไม่ใช่แค่เล่นไม่ฟิต
ไอ้สัตว์
นัดก่อนหน้านี้มันก็เป็นแต่ว่านัดนี้ชัดเจนไปหน่อย
แสดงว่ามึงมองน้อยไปมึงมองตื้นเขินไปไอ้น้องพี่มองลึกเลยว่าพี่โต้งบรรจงเราอาจจะคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่
อุ้ยโปรโม
โปรโมทหนัง
ทหนัง
ก็เลยคุยกับทีมว่าโซชาหาคนสักคนหนึ่งให้แบบว่าเล่นแบบแปลกๆไปให้ดูเหมือนร่างทรงมันถูกร่างทรงจากของเน่าๆของเสียๆของเฟะๆ
คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าโต้งหรือเบลเพี้ยนโต้งหรือเบลเพี้ยนนะ <laughs> ไม่รู้แล้วแล้วแต่คุณตัดสินแล้วกันแต่อันนี้เอาไปเลย5กะโหลกมีภาพประกอบด้วยอันนี้ชอบ
ชอ บมุมมอง อันนี้ภาพของคุณอาคีฟลอเต้นะครับผมก็เป็นการนำ Ronaldo มาเป็นมีมโดยใส่ระบุคำไปว่ากูกลับมาทำเหี้ยอะไรเชื่อไหมว่าตอนนี้มันก็คิดอย่างนี้
สงสารมาก
มันอาจจะคิดอย่างนี้อยู่ก็ได้พี่โดอาจจะคิดแบบนี้อยู่
สงสารมาก ใช่มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมความหวังว่าเอ้ยทีมชุดนี้แหละมีวารานมีซานโชมีแรดฟอร์ดจะเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จที่ไหนได้มาปุ๊บแพ้
ครับ เอายังไงครับแต่เราเห็นจ Ronaldo
ถูกต้อง
ครับผม
เท่าไหร่เฮีย
เห็นหน้า Ronaldo เอาไปเลย5กะโหลก
5กะโหลก
ครับผมความน่าสงสาร ต่อมาคุณต้นจิรายุทธกิจศรีอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นสโลแกนหรือเปล่าโซชาก็เหมือนตู่รู้ว่ามีอยู่แต่ไร้ประโยชน์ตู่ผมว่าเขายังให้ความสุขเราได้เขายังแบบว่าจัดคอนเสิร์ตเคยฟังเพลงเขาแบบโปรดอย่ามาสงสารอย่าให้ความหวังฉันอย่าโปรดได้เห็นใจ
กูไปตีไก่ดีกว่าวะ
ว่าไม่ต้องการ
กูตีไก่ช่วยชาติดีกว่าวะ
โซชาเขาก็ยังมีประโยชน์บ้างอะคือยังทำให้แฟนผีได้ลุ้นแต่ละสัปดาห์
อย่างน้อยก็พา Ronaldo กลับมาได้ยังมีประโยชน์
แต่อีกชานึงอะไม่ได้ทำเหี้ยเลยอยู่ไปแบบ
อุ้ย ล่าสุดเปิดแล้ว
อุ้ยเปิดอะไรอ่ะ
เปิดประเทศแล้ว
ดีอะดิ
ดีดีจากต่างชาติเข้ามาเอาเงินมาด้วยใช่ไหมเอาเงินเข้าประเทศเอาโลกมาด้วย
ครับผม ครับ เขาบอกว่าอะไรธันวาจะเปิดประเทศเดี๋ยวมกรามาต่อเลยอีเวนต์ต่อไป
ธันวา ไอ้ยา อะไรครับ
ปิดเมืองรอบสอง
ปิดเมืองรอบ3แล
เฮีย้
วกี่คะแนน
มีชื่อตู่เอาไปเลย4กะโหลก
4กะโหลกการันตีว่ามี4ถ้ามีชื่อคนนี้
ครับผม คนต่อมาครับคุณเฉลิมเกียรติ
การันตีไป4ก่อน
เอาไป4ก่อนนะ
นักเตะ big name ผลงานโอ้โหบิ๊กตู่เฮ้อ
สำหรับผมนี่มันเป็นคำสั้นๆแต่แบบ
ตรงพลัง
มันทรงพลังแล้วก็สมบูรณ์แบบในตัวมันเอง
ต้อง
นะนักเตะ big name
มันทัดใจ
ผลงานบิ๊กตู่
ความหมายมันกว้างเหมือนจักรวาล เอาไปเลย4 คะแนน
คนต่อมาอันนี้ผมบอกเลยนะเล่นมานานแล้วเมื่อกี้ผมไปซื้อโจ๊กแม่ค้าบอกโจ๊กหมดเมื่อก่อนมันเป็นคำว่าเอาลิเวอร์พูลแทนไหมมันกลายเป็นว่าวันนี้คำว่าเอาแมนยูแทนไหมเละเหมือนกัน
ยังไงฮะ เหมือนกันเปรียบเทียบแมนยูกับโจ๊ก
ไอสัตว์แม่งใครเขียน
ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
มันจ้าซะเหลือเกินเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยฉีกหน้าเขาไม่ได้ไปฉีกกางเกงตัวเอง
มันไม่ไหวมันดูถูกว่าแมนยูเราเละเหมือนโจ๊กเละอย่างอื่นมันได้นะแต่เละเหมือนโจ๊กไม่ไหวผมไม่ไหวผมร้อนเลยร้อนเลยร้อนเลย
โทษนะครับ แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยจะไปห้างยังไงทีนี้มึง
กี่คะแนนเฮีย
เอาไป1 คะแนนเพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยมันมีของเก่าแค่เปลี่ยนคำอันนี้เหมือนเอามากวนตีนพวกเราคนต่อมาจากคุณสุวิทย์แมนยูไนเต็ดเลยเขาชื่อมาเลยรู้แล้วว่าเป็นเด็กผีแน่
1 คะแนน มันเป็นมุกเก่า นะ เขาว่าไงฮะเฮีย
อันนี้ผมก็งงว่าทีมงานไม่เข้าใจอ่ะเขาเขียนไม่ครบเอามาขึ้นทำเหี้ยอะไรรายการเราคอวอจุดๆเขายังเขียนประโยคไม่จบเลย
อ๋อผมเข้าใจความหมาย ผมเข้าใจความหมายคอวเนี่ยมันย่อมาจากคารวะคือคารวะผลงานโซชา
อ๋อ
คารวะที่เองอะยังทนแล้วพาแมนยูไปสู้ต่อได้เข้าใจหรือยังเฮีย
กูนี่มันโง่จริงๆเลยมองนี่ไม่ออก
อย่าไปว่าครีเอที
โอ้โห
ฟทำถูกแล้วคอวเนี่ยคือคารวะ
อ๋อเป็นคำแบบว่าคำย่อ
ห้าเลยอันนี้ชอบคารวะเข้าใจเล่นพลิกแพลงกับจิตใจคนอ่าน
คุยจริง ผมงงอันนี้คือทีมงานเอามาผิดหรือเปล่านะคุณอาร์มเวสป้านี่บอกว่ารูปเกมดูดีขึ้นครับ
ผิดทำลายหรือเปล่าฮะ
แล้วกูงงมากได้โรซ่ามาคุมทีมดูปึงปังมากไอ้เหี้ยโค้ชแมนยูชื่อโซชาไม่ใช่โรซ่า
โรซ่าเนี่ยมันซอสมะเขือเทศ
ไอ้ไม่ใช่
โอเล่กุนาโรซ่าน่าจะอีกเป็นอีกโลกหนึ่ง
นี่ มีคนบอกว่าใครจะคิดยังไงผมก็ไม่รู้แต่ผมเชื่ออย่างเดียวว่าโซชาแหละคือร่างเงาของเซอร์อเล็กโอ้โห ร่างเงา
มันจะเป็นเงาที่ไม่มีทางขึ้นมาเป็นตัว
มาก โอ้โอเคอันนี้ไม่ใช่จักรยานคู่ขนาน
อ๋อเป็นการ payback
มึงต้องทักกูว่าจักรวาลไอสัตว์แล้วมึงไม่ได้ฟังกู
จักรวาล
โอ้ทักก็ไม่เนียนอีกไอ้เหี้ยปล่อยผ่านเลยแล้วกัน
จักรยานที่ไหนล่ะ
อันนี้เราไม่ได้
จักรวาล
มึงทักสองรอบทำไม อันเนี้ยมันไม่ใช่จักรวาลแต่มันคือไทม์ไลน์ก่อนที่เขาจะได้รับสัญญา
เข้าใจแล้ว 15 นัดไม่แพ้ใครตอนเข้ามาคุมไทยมูรินโญ่อะ
ถาวร ครับ
ก็ไม่แปลกที่เขาจะคอมเมนต์อย่างนี้ได้ แต่ตอนนี้มันผ่านมาแล้ว3 ปีแล้วมันเห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงมันไม่ไหวจริงๆ คนนี้มาตรงโจทย์สุดแล้วเป็นใคร
ปิดท้ายต้องบอกว่าใครๆก็รู้จักถ้า search ชื่อเขาใน
ต้อง
YouTube เขาจะมีบทเพลงรวมกันนะ1,000 ล้านวิว
กล้องนูโวนะฮะเพลงที่เขาเล่นกับพี่โจนูโว
จากไปลืมเช็ดชายเฮียเดี๋ยวเขาก็มาด่า
ดีกีตาร์ เอาแล้วกล้องไหนอ่ะ
ก้องห้วยไร่
อ๋อ
บอแมนมาว่ารักเราบ่ได้ใจนะคนละคนมาเนี่ย
เอ้ยแต่บอได้ใจนาง
ไอ้เฮีย
เฮ้ยนั่นมันเบิ้ล
เฮ้ย
ปทุมราช
เอาอีกเพลงเอามึงลองให้ถูกลองให้ถูกเลย
อายเฮ็ดทุกวิธีทาง อยากได้นาง
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยอะไร
นั่นมันแซกชุมแพไม่ใช่
เอ้าเพลงพี่ก้องเพลงอะไร
ใส่ว่าสีบอทิมกา
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและ
มึงร้องได้ท่อนเดียว
ร้องอย่างนี้
มึงร้องท่อนเดียวเราถามว่าโจทย์คือคนอื่นไม่ถือว่าไม่ตรงตามโจทย์นะเพราะเราเนี่ยขอประโยคเดือดเดือด
ไม่ เดือดเดือด
พี่คนนี้มาพี่ก้องเวทให้เรามาตรงโจทย์สุดแล้ว
ไฟไหม้หม้อ
คืออะไรไฟไหม้หม้อ
อยากรู้
หมายถึงว่าทำไมมันเดือดไงเราขอประโยคที่เดือดเดือดเขาเลยบอกว่า
ไฟไหม้หม้อ
ไฟไหม้หม้อ
ไฟไหม้หม้อมันหมายความว่าหม้อมันเดือดมากๆมันเดือดสุดๆจนหม้อมันไหม้อันนี้คือความหมาย
ก็คือเดือดไง
ตรงกับข้อความที่เราต้องการสื่อที่สุด
โคตรเดือด
ไฟไหม้หม้อเดือดมาก
ครับผมและนี่คือรายการมุกเม้นเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ คุณนั่งอยู่เป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยังไงคุณมีเครื่องปรุงชั้นยอดของโลกใบนี้เรียกได้ว่าถ้ามึงเป็นซอลเบย์ป่านนี้ทุกคนได้แดกอาหารอร่อยไปหมดแล้วแต่มึงไม่ได้เป็นซอลเบย์มึงเป็นซอสเจ็ดแต่เย็ดเข้แล้วก็อย่านั่งหน้าด้านทนต่อไปเพราะว่าไม่มีใครทนเขาไหวแล้วนะตอนนี้น้ำก็มาท่วมแล้วเพิ่มเติมแล้วนะแล้วก็จะเปิดประเทศอีกผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มึงคิดเปิดโรงเรียนบ้างไหมฮะไอสัตว์ห่วงแต่นักร้องไม่ห่วงลูกห่วงหลานบ้างเหรอหมานี่แม่สัตว์
โซชาไม่เคยเปิดประเทศ
เอาเหรอ